ลาผ่านไปร่างกายเปลี่ยนแปลงมันเลยเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรสักตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็ดูแลหม่าม้าเรา
ใช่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  แล้วมันทำแล้วมันออกมาได้อย่างนั้นจริงไหม
จริงค่ะ
จริงเลยเหรอ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างที่แบบว่าเราเคยแบบเป็นนู่นเป็นนี่ค่ะ
ช่วยได้หมายถึงตัวไหนเนี่ยที่พูดนี่คือตัว
ช่วยได้ค่ะ
ตัวคอลลาเจนที่เราทำเป็นตัวล่าสุดอย่างชื่อ Crystal Collagen ของชาเม่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราพอดูแลหม่าม้าเนี่ยหม่าม้าเขาก็เปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาเป็นหม่าม้าคนเดิมของเรา
อ่า
คือถ้าอะไรไม่ดีเรารู้สึกเราไม่อยากทำอะค่ะ ถ้ามันไม่สะดวกจะพกไปรู้สึกว่าเราทำเป็นซองดีกว่ากินแล้วคาว
อืม
เราอยากกินไหมอะไขมันมันต้องไม่มีน้ำตาลเพื่อสุขภาพมันก็ต้องไม่มี อันนี้คือชาเม่คริสตัลคอลลาเจนค่ะคุณอา
ครับ
ตัวของคอลลาเจนเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
เอามาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็รวม 3 สายพันธุ์เลยให้มันคุ้มค่าที่สุด
อืม
ดูแลสุขภาพให้ครบที่สุดไตรเปปไทด์
อืม
dipeptide type 2 อันนี้คือพิเศษมาก ๆ อันนี้คือใส่ให้เต็มที่
อืม
ฉะนั้นแล้วกินวันละ1ซองเพียงพอเลยค่ะอา
ครับ